กลุ่มของเด็กนักเรียนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอย่างน้อยในกลุ่มประมาณสองกลุ่มหลักๆก็คือหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกลุ่มพื้นราบนะครับก็คือเป็นกลุ่มไทยลื้อไทยยวนไทยยองไทยเขินนี่ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์คนเมืองที่ใช้ภาษาลักษณะภาษาคล้ายๆกันเหมือนคนภาคเหนือแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ไทยภูเขาเช่นอาคาลาหูลีซอพวกนี้นะครับก็กลุ่มชาวไทยภูเขาที่อพยพดังนั้นตัวเด็กนักเรียนจึงมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะสูงมากๆ
เราก็จะเห็นว่าแบบเด็กที่เนี่ยค่ะช่วงแรกๆเขายังจะไม่กล้าถ่ายทอดว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเป็นคนไทยใหญ่นะ เขาจะยังไม่รู้สึกว่าเอองานออกมาเขาก็จะไม่ได้สร้างความเป็นชนชาติของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาจะแยกเล่นกันนะครับแบบว่าผมก็เป็นคนตัวเล็กแล้วแบบมาจากฝั่งนู้นก็ตัวดำๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยไม่ค่อยได้เล่นด้วย
มันเป็นเชิงการแซวเล่นๆ ในชั้นเรียนอย่างนี้ครับว่ามาจากดอยพูดไม่ชัดบ้างอะไรต่างๆเรื่องสีผิวซึ่งสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าบางครั้งการบูลลี่เด็กไม่กล้าที่จะเข้าสังคมหรือไม่กล้าแสดงออก MIDL คือสื่อรอบตัวเด็กสื่อทุกสิ่งทุกอย่างคือสื่อแม้แต่เสื้อผ้าการแต่งกายของเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นสื่อได้เพราะมันคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกับเด็กดังนั้น MIDL คือมันกระบวนการที่ผมว่าสองปีที่ผมทำเนี่ยมันสร้างเด็กให้กล้าแสดงออกและกล้าสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองและไม่คิดว่าตัวเองเป็นชนกลุ่มน้อยแต่เราคือเป็นคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้และมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทั้งหมดแต่ก่อนเราสอนเนี่ยเราเอาครูเป็นคนหยิบสื่อให้กับนักเรียนทีนี้เราเปลี่ยนกันคือเด็กเป็นคนเอาสื่อมาแล้วครูเป็นคนเชื่อมโยงมันเป็นบรรยากาศชั้นเรียนที่สนุกมากผมก็จะไปโยงต่อว่าลองไปศึกษาประวัติความเป็นมา ของตัวชิ้นงานนั้นๆสื่อนั้นๆที่เด็กหยิบมานะครับว่ากระเป๋าเนี่ยทำไมต้องปักเป็นลายผ้าแบบนี้มันมีประวัติศาสตร์ยังไงอ่ะดูเรื่องอาหารเราก็มาดูว่าอ่ะอาหารมันมีส่วนผสมอะไรบ้างมันมาจากไหนอย่างเช่นข้าวซอยน้อยบางคนว่าต้องเอาข้าวจากเชียงตุงมาทำไมต้องเอาข้าวจากเชียงตุงเราดูว่าเส้นทางการเดินทางของข้าวจากเชียงตุงมาสู่แม่สายเป็นยังไงก็จะผนวกครับวิชาเรียนในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ไปด้วยเพราะผู้ปกครองเห็นว่าเราใส่ใจในตัวเด็ก ครับจากเดิมที่เราไม่เคยหยิบยกของชาติพันธุ์เนี่ยมาคุยเลยเราคุยแต่เรื่องของคนไทยชาติไทยเท่านั้นแต่เราหยิบเอาของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยที่เขามองตัวเองว่าฉันเป็นคนกลุ่มน้อยดังนั้นเขาจึงว่าฉันเป็นเมื่อฉันเป็นชนกลุ่มน้อยปุ๊บฉันก็ไม่มีบทบาทอะไรเลยในสังคมแต่ถ้าเราเอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นสื่อเอามาจากบ้านเนี่ยผู้ปกครองรู้สึกภูมิใจว่าครูให้ความสำคัญกับชาติพันธุ์ให้ความสำคัญกับตัวตนของเด็กนักเรียนมากยิ่งขึ้น
การที่เราจะ จะให้เขาสะท้อนตัวตนเนาะเราก็ต้องมีสะพานเชื่อมไปหาเขาก่อนพอเขาได้สะท้อนความรู้สึกความต้องการของตัวเองแล้วก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยว่าถึงแม้เราจะมาหลากหลายเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความงดงาม ค่ะความงดงามตรงนี้มันก็จะทำให้เราได้เห็นประสบการณ์และมิติที่เป็นลักษณะเชิงบวกเนาะพอเขาได้เห็นการทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มองงานศิลปะเนี่ยแล้วเขาก็อยากโชว์ความเป็นตัวตนของเขาออกมา